โดยทางด้านของแกนนำนปช.ก็ยืนยันนโยบายต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยโดยยึดหลักสันติวิธีนะคะ รวมทั้งมองว่าหากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะก็อาจจะเกิดการต่อต้านจากผู้ใช้สิทธิ์ 20 ล้านคน ส่วนกรณีเหตุยิงบ้านแกนนำนั้นก็เชื่อว่าไม่ใช่ฝีมือของทหาร นายแพทย์เหวงโตจิราการแกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.ประณามเหตุยิงบ้านนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปช.และนายนิสิตสินทุไพรแกนนำนปช.โดยมองว่าเป็นการก่อเหตุของฝ่ายตรงข้ามคนเสื้อแดงแต่ก็เชื่อว่าไม่ใช่ฝีมือของทหาร นายแพทย์เหวงยังระบุถึงการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในคำร้องที่ผู้ตรวจการแผ่นดินยื่นให้พิจารณาว่าการเลือกตั้ง 2 กุมภาพันธ์เป็นโมฆะหรือไม่ มองว่าศาลรัฐธรรมนูญกำลังทำผิดซ้ำซากตั้งแต่การรับคำร้องอีกทั้งที่ผ่านมาก็มีคำวินิจฉัยหลายคดีที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ จึงขอแนะนำว่าควรที่จะวินิจฉัยยกคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินเพราะหากวินิจฉัยให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะก็จะหมายถึงการฉีกพระราชกฤษฎีกายุบสภาและเชื่อว่าผู้ใช้สิทธิ์ 20 ล้านคนก็จะไม่ยอมอาจส่งผลให้เกิดสงครามกลางเมือง หรือควรที่จะวินิจฉัยว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ทำผิดรัฐธรรมนูญไม่พยายามจัดการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จตามหน้าที่โดยปลดกกต.ออกทั้งชุดและตัดสิทธิการเมืองด้วย ทางด้านของนางธิดาถาวรเศรษฐ์อดีตประธานนปช.มองว่าขณะนี้กลุ่มตรงข้ามฝ่ายประชาธิปไตยนั้นก็ไม่ได้สนใจว่าประเทศจะเสียหายไม่ยึดหลักการแต่กลับหันไปยึดตัวบุคคล โดยหวาดระแวงพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจึงทำทุกวิถีทางเพื่อทำลายรัฐบาลและพรรคเพื่อไทยทั้งที่เป็นคนละส่วนกัน อดีตประธานนปช.ได้ตั้งคำถามฝ่ายที่กระทำการล้มล้างระบอบประชาธิปไตยว่าต้องการระบอบอะไรมาปกครองประเทศแต่หากไม่ใช่ประชาธิปไตยนปช.ก็จะไม่ยอมเพราะนโยบายของนปช.นั้นชัดเจนตั้งแต่ก่อตั้งแล้วว่าจะต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยโดยสันติวิธี จึงยืนยันได้ว่าไม่มีความคิดใช้ความรุนแรงแบ่งแยกประเทศตามที่นายสุเทพเทือกสุบรรณและม็อบประชาธิปัตย์พยายามนำประเด็นในการประชุมระดมความคิดเห็นแกนนำนปช.ที่จังหวัดนครราชสีมามาโจมตี
ท่วงทำนองขององค์กรเรา จึงต้องใช้ท่วงทำนองประชาธิปไตย ในการ ทำความเห็นในการทำแนวทางนโยบายและการดำเนินงาน เพราะ เราต้องการประชาธิปไตยเป็นเป้าหมาย เราก็ต้องใช้ประชาธิปไตยเป็นวิธีการด้วย หลายคนไม่เข้าใจ ไอ้คนที่เรียนมาจากประเทศและก็มหาลัยแพงๆ เคยวิจารณ์ว่า หัวเราะว่าประชาธิปไตยเป็นวิธีการไม่ได้ที่จริงมันโง่ประชาธิปไตยเป็นทั้งเป้าหมาย ในระบอบการเมืองการปกครองและเป็นวิธีการ เป็นทั้งสองอย่าง เราก็ต้องใช้วิธีการประชาธิปไตยเพื่อให้บรรลุเป้าหมายประชาธิปไตย
ขณะที่นายวรชัยเหมะแกนนำนปช.เรียกร้องให้ทหารถอนบังเกอร์ออกไปจากกรุงเทพมหานครเพื่อเป็นผลดีต่อทัศนียภาพการท่องเที่ยวของชาวต่างชาติหลังรัฐบาลยกเลิกการประกาศใช้พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินมาเป็นพระราชบัญญัติความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเพราะผู้ร่วมชุมนุมลดน้อยลงและมีจุดการชุมนุมเหลือเพียงไม่กี่จุดเท่านั้น